เชิญดูหนูดี เชิญดูหนูดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องหนูดีจะมาทำต้มยำกุ้งกันนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่น้องหนูดีทำ ไม่ใช่ครัวจิ๋วนะคะ ครัวใหญ่ค่ะ วัตถุดิบมี กุ้งกันนะคะ กุ้ง มะเขือเทศ เห็ด พริก แล้วก็มะนาว Oh my god อะไรเนี่ย เรียกผักดีกว่า ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ค่ะ ผักชีค่ะ ทำไมมันเหี่ยวอะ Hello โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมผักก่อน เดี๋ยวน้องหนูดีขอล้างผักก่อนนะคะ เริ่มจากเห็ดก่อนก็แล้วกัน ล้างล้างล้างให้สะอาด ใส่ตะกร้า สามลูกสุดท้าย ล้างมะเขือเทศ ลูกเดียวฉ่ำๆเลยค่ะ ล้างมะนาว สองลูกสุดท้าย ล้างล้างล้าง ใบมะกรูดนิดนึง พ่อ ค่ะ ล้างข่าไหมคะ ข่ามันมาเป็นดอกไม้เลยค่ะ หนูล้างข่าอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ตะไคร้เหรอคะ ตะไคร้มีไว้ละไล่ยุงนะคะ ล้างตะไคร้นะคะ เดี๋ยวน้องดีก็จะล้างมือไปด้วยเนี่ย ล้างพริกแต่น้องดีไม่กินพริกให้พ่อกินนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพริกจินดาใช่ไหมคะ สุดท้ายผักชีที่นั่งรถมาก็แล้วก็เหี่ยว โอ้ ทำไมผักชีมันเหี่ยวจังเลยเนี่ย ยายมาช่วยปรุงเทศให้ผักชี ใส่อะไรเนี่ย เห็ดมันยิ้มได้ น้องวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรดี เดี๋ยวต้องค่อยๆหั่นนะ น้องหนูรู้สึกเหมือนเห็ดกำลังต่อคิ้วเพื่อที่จะหั่นอยู่ค่ะ เหมือนน้องมองเราอยู่เลยอะค่ะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ ทำไมน้องกลายเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วค่ะ อ้าว ได้แล้วน้องเห็ด ต่อไปเป็นตาน้องมะเขือเทศนะคะ ว้าว เอาตรงแกนออกไปด้วยนะคะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ แต่เด็กๆต้องระวังมือด้วยนะคะ แต่ว่าพี่หนูดีอายุ 8 ขวบแล้วค่ะ ก็หั่นได้อยู่บ้างนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฉีกใบมะกรูด ใบมะกรูดกลิ่นมันหอมๆมากเลยนะคะ พูดไปพูดมาก็ได้เยอะเท่านี้แล้วค่ะ หั่นค่ะ เฮ้ยยาย มันหั่นง่ายเหรอยาย ได้แล้ว พอแล้ว เอาไปใส่ในนี้นะคะ ต่อไปคือตะไคร้ ตะไคร้นี่หั่นง่ายมากเลยนะคะ เอาอีก สวยนะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เครื่องต้มยำ ต่อไปมะนาว ตรงกลางไม่เอา เขี่ยเม็ดออก ได้มะนาวแล้วค่ะทุกคน ต่อไปก็มาเด็ดพริกกันค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเด็ดไปกี่เม็ดแล้วค่ะ ฉันคือเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เชิญดูหนูดี แต่อันนั้นมันช่องฉัน ไม่รู้ว่าฉันจะรวยอีกกี่ปี แต่ฉันขอกินต้มยำกุ้งได้ไหม ฮะ เสร็จแล้วค่ะ พริกเยอะมาก ทุกคนผักชีน้องหนูดีฟื้นคืนชีพแล้วเพราะคุณยายแช่ด้วยเบกกิ้งโซดา ผักชีจ๋าขอหั่นหน่อยนะ จับใส่นะคะทุกคน คุณยายหนูใส่ถุงมือให้นะคะ เรามาบดพริกกันเถอะ กดเบอร์ 1 มันจะละเอียดไปไหมเนี่ย Oh my god บางอันยังไม่ละเอียดมากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ในที่สุดก็ทำเครื่องเสร็จแล้วค่ะ งานต่อไปคืองานยากแล้วค่ะ ต้องมาแกะกุ้ง แงะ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  เธอจะกินฉันเหรอ หนูดี ใช่แล้วแหละ ฉันจะทำเธอเป็นต้มยำกุ้ง ไม่นะ ฉันจะโดนฆ่าแล้ว โอ้ ทำตา ทำตา โอ้ย แกะกุ้งนี่ต้องใช้เวลานะคะทุกคน ทำไมตัวนี้ดูน่ากินกว่าตัวอื่นจัง ไม่มีค่ะ ต้มยำกุ้งเนี่ยน้องดีขอเก็บหัวเอาไว้นะ เพราะจะมีมันอร่อยอร่อย อันนี้มันกุ้งขาวนะคะ เปลือกก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ก็เลยจะแกะง่าย แต่น้องดีซื้อไซส์ใหญ่มาอยู่นะคะ เดี๋ยวลองเทียบดูค่ะ โอ้โห ใหญ่เท่าหน้าน้องหนูดีเลย อย่างนี้ก็สองสามตัวน่าจะอิ่มแล้วมั้ง ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ว้าว เยอะมาก หน้าน้องดีเครียดกว่าตอนสอบปลายภาคขึ้น ป.3 นะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็รอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน ใส่เครื่องต้มยำ ใส่หมดเลยนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน ใส่เห็ด แล้วก็หมดเรียบร้อยค่ะ ต่อไปมะเขือเทศนะคะทุกคน เรียบร้อย ปิดฝารอให้เดือด โอ้โห ใส่กุ้งกันนะคะ โห ทุกคน เร็วมาก น้องหนูดีเนี่ยชอบกินกุ้งมาก รู้ไหมคะ ปิดฝาก่อน เสร็จแล้วนะคะทุกคน ว้าว โอเค เรามากินกันเลย Let's go ตักน้ำซุป ตักผัก ผักชีโรย ของน้องหนูดีนะคะทุกคน มาปรุงกันเถอะ บีบมะนาว น้ำปลานิดนึง ต่อไปของป๊าป๊านะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงให้คุณพ่อกันเถอะ สำหรับปอปีต้องเป็นตะไคร้เรียบร้อยปรุงให้คุณพ่อหน่อยค่ะพริกช้อนหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเผ็ดสำหรับคุณพ่อไหม น้ำปลา มะนาวสักสองซี่ แบบนี้ขี้มือลงไหมเนี่ยโรยผักชี เสร็จแล้วค่ะทุกคนของคุณพ่อหนู มีแขกรับเชิญมาทาน
เป็นอาบังเลยเป็นแขกโหน่ากินจังเลยลูกทำเองเหรอ
อืม
ทำเองสิถามได้นั่งดูอยู่
เผ็ดอร่อยป๊าป๊าน้ำปลาหน่อย Thank you. อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้น้องดีก็ทำต้มยำกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สนุกมากเลยค่ะ
อร่อยจริงๆ
บาย